ช่วงเวลาที่เราต้องกักตัวอยู่แต่ในบ้านแบบนี้ บางครั้งมันก็ดูเหงาๆใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี บางคนก็เล่นเกม บางคนก็ดูหนัง Netflix แล้วแต่สารพัดวิธีที่จะช่วยให้ตัวเองเนี่ยไม่เบื่อไม่เหงา ในช่วงเวลาที่เกิดโรคระบาดแบบเนี้ย เข้าเรื่องเลยแล้วกัน เวลาแบบเนี้ยเราต้องหาอะไรทำแก้เบื่อ การดูมวยปล้ำก็เป็นวิธีแก้เบื่อได้ดีเหมือนกัน ยิ่งถ้าสมัคร WWE Network แล้วก็ดูกันให้ตาแฉะเลยล่ะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มี WWE Network ผมก็มีแมตช์มวยปล้ำมันๆมาแนะนำเอาไว้ดูในเวลาที่ต้องอยู่แต่ในบ้าน จานดับมวยปล้ำวันนี้ขอเสนอตอน 5 แมตช์มวยปล้ำสุดมัน เอาไว้ดูยามเหงา อันดับ 5 เคนนี่ โอเมก้าปะทะโอคาดะ คาซูจิกะ มาดูศึกโดมิเนียนในปี 2018 ในสมาคม New Japan Pro Wrestling แมตช์ชิงแชมป์ IWGP Heavyweight ซึ่งเป็นกติกาพิเศษหากใครชนะ 2 ใน 3 แมตช์ก่อน ผู้นั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งตอนนั้นผู้ที่ครอบครองแชมป์ IWGP ณ ตอนนั้นก็คือโอคาดะ คาซูจิกะ ซึ่งต้องบอกว่าปีนั้นคือปีทองของโอคาดะ โอคาดะนั้น top form เอามากๆ ไม่มีใครที่สามารถปราบและกระชากแชมป์จากพี่แกได้เลย จนกระทั่งเคนนี่โอเมก้าริอาจอยากจะขอเจออีกสักครั้ง แน่นอนว่าคนที่ top form ไม่ใช่มีแค่โอคาดะเพียงแค่คนเดียว ยังมีเคนนี่อีกหนึ่งคน เคนนี่นั้นร้อนแรงไม่แพ้กับโอคาดะเลย และเคนนี่ผู้นี้ก็เคยเอาชนะโอคาดะมาแล้วด้วย เคนนี่จึงได้ขอท้าเจอโอคาดะอีกสักครั้ง นี่คือหนึ่งในแมตช์ประวัติศาสตร์ และเป็นแมตช์เดียวที่ปรมาจารย์มวยปล้ำชื่อดังอย่างตาลุงเดฟเมสเลอร์ ยกให้แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมตลอดกาลนับตั้งแต่ที่เคยดูมวยปล้ำมา แหม่การันตีความมันซะอย่างนี้ คอมวยปล้ำจะพลาดได้อย่างไร spoil นิดนึงนะ แมตช์เนี้ยสู้กันกว่า 1 ชั่วโมงเลยนะ หาป๊อปคอร์นหรือขนมมากินขนาดดูได้นะ แต่ 1 ชั่วโมงนี่ไม่ใช่นอนอู้เลยนะครับสองคนนี้สู้กันเต็มที่เลยนะ ไม่รู้เอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหน ถ้า spoil เยอะกว่านี้คงไม่ต้องดูกันแล้วแหละ ไปหาดูกันเอาเองนะ เคนนี่โอเมก้าปะทะโอคาดะคาซูจิกะ ในศึกดอมิเนียน อันดับ 4 คิดลีปะทะโดมินิกไดจาโควิก กลับมาที่ฝั่ง WWE กันบ้าง ในฝั่งของ NXT ย้อนกลับไปไม่นานเมื่อศึก NXT TakeOver Portland ในปี 2020 นี้เอง เป็นการท้าชิงแชมป์ North American พี่เบิ้มคิรีเจ้าของแชมป์ North American ต้องมาป้องกันแชมป์กับพี่โยงโดมินิกดาจาโควิก เมื่อพี่เบิ้มกับพี่โย่งเจอกันหลายครั้งแล้ว แต่ทำไมมันถึงมันทุกครั้งเลย ผมนี่ก็งงเหมือนกันนะ และก็โดยเฉพาะครั้งเนี้ยยิ่งลุ้นมากเป็นพิเศษ เพราะมีตำแหน่งแชมป์เป็นเดิมพัน ในค่ำคืนนั้นใครที่มีท่าเด็ดอะไรเนี่ย ทุกคนต่างยกขึ้นมาใช้หมด แม้ตัวแมตช์อาจจะดูช้าๆไปบ้าง แต่ก็เข้าใจเพราะทั้งคู่ตัวใหญ่ แต่ความใหญ่และความเชื่องช้าไม่ได้ทำให้คุณภาพแมตช์ลดลงเลย ไปดูกันเถอะแมตช์เนี่ย ตั้งแต่ต้นจนท้ายแมตช์เนี่ยลุ้นกันตัวโก่งเลย ซึ่งเดากันยากมากๆเลย อ่ะ spoil นิดนึงนะ แมตช์นี้ไม่มีใครมากวนนะ สู้กันแบบใสสะอาดเลยแหละ แมตช์นี้อัดกันไปกว่า 20 นาที แต่ถ้าใครดูแล้วไอ้ 20 นาทีเนี่ยมันเหมือน 10 นาทีต้นๆเท่านั้นเอง เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะแมตช์นี้มันโคตรมันเลย มันจนลืมเวลาเลยแหละ อันดับ 3 The Lucha Brothers ปะทะ The Young Bucks ปล้ำเดี่ยวกันไปแล้วถึง 2 อันดับ มาดูแมตช์แจมๆในรูปแบบการปล้ำแท็กทีมกันบ้าง ว่ากันว่าทีมแท็กทีมที่ดี หากได้ไปเจอกับทีมไหนที่ skill การปล้ำที่อ่อนกว่า พวกเขานั้นจะสามารถพาทีมนั้นปล้ำให้สนุกได้ทุกครั้ง และเมื่อหากทีมที่เก่งๆทั้งสองได้มาเจอกันแล้วก็ ความมันก็บังเกิดขึ้นแน่นอน อย่างเช่นศึกนี้ ศึก AEW All Out ในปี 2019 การปล้ำไต่บันไดชิงแชมป์แท็กทีม การปล้ำศึกสายเลือด ระหว่างคู่พี่น้องเรฟินิกซ์และเพนตากอนจูเนียร์ในนามของทีมลูชาบราเธอร์สเจอกับคู่พี่น้องนิกและแม็กแจ็กสัน หรือในนามทีม The Young Bucks แมตช์สายเลือดนี้ปล้ำลงตัวแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคิวการปล้ำ การใช้อุปกรณ์ในการเล่นงานคู่ต่อสู้ หลายครั้งก็มีช็อตเสี่ยงอันตราย ซึ่งดูแล้วก็เสียวแทนเลย ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้เราจดจดจ้องจ้องกับตัวแมตช์ได้ตลอด แต่ก็มีจุดผิดพลาดในระหว่างแมตช์แต่มันมีน้อยเอามากๆเลย ซึ่งอาจจะเป็นทั้งสองทีมเนี่ยเป็นพี่น้องกัน และด้วยสายเลือดเดียวกัน มองตาก็รู้กันแล้วว่า จะใช้ท่าอะไรต่อไป ซึ่งมันก็ทำให้แมตช์นั้นดูลื่นไหลแบบเนี้ย และการปล้ำเนี่ย ปล้ำไปกว่า 21 นาทีด้วยนะอันดับ 2 ชินสุเกะ นากามุระปะทะโคตะอิบุชิ กลับมาฝั่ง New Japan Pro Wrestling อีกครั้ง ขอย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อน ในศึก Wrestle Kingdom ครั้งที่ 9 เป็นการชิงแชมป์ IWGP Intercontinental ตอนนั้นนามาชิซุเกะ นากามุระเป็นเจ้าของแชมป์ IWGP Inter อยู่ ตอนนั้นก็ต้องมาป้องกันแชมป์กับโกตะอิบุชิ ยอดนักมวยปล้ำที่มาแรงซะเหลือเกิน หากใครได้ติดตามแค่ WWE เท่านั้นนะ จะสงสัยไหมว่าน้าเมานากามุระฝีมือเนี่ยมีแค่นี้เองเหรอ และผมจะบอกว่าคุณน่ะคิดผิดแล้ว ถ้าอยากเห็นฝีมือน้าแกจริงๆแล้วก็มาดูแมตช์นี้มาดูใน New Japan นี่คือ skill การปล้ำที่เต็มร้อยของน้าแกจริงๆ แมตช์ในการเจอกับอิบูชิเนี่ยน่าจะเป็นแมตช์ท้ายๆในการปล้ำให้กับสมาคม New Japan แล้ว ซึ่งแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ทุกคนต้องดู พูดได้แค่นี้แหละ ทุกคนต้องดูรับประกันแมตช์ 20 นาทีนี้ คุณจะลุ้นทุกนาทีเลย อันเกิดจริงๆ ระหว่าง 2 สุดยอดนักมวยปล้ำแห่งยุคอย่างจอห์นซีนาและ AJ Styles การเจอครั้งแรกของ 2 คนนี้เกิดขึ้นในศึก Money in the Bank ในปี 2016 AJ เป็นฝ่ายชนะ ต่อมาครั้งที่ 2 ก็เกิดขึ้นในศึก SummerSlam ปี 2016 AJ ก็เป็นฝ่ายชนะอีกครั้ง ต่อมาด้วยความไม่ย่อท้อของซีน่า ซีน่าขอท้าเจอ AJ อีกสักครั้ง แต่ว่าครั้งนี้มันพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันมีแชมป์โลก WWE เป็นเดิมพัน ซึ่ง AJ ก็คือผู้ถือครองแชมป์ณขณะนั้น AJ ปะทะซีน่าภาคที่ 3 และการเจอกันครั้งที่ 3 ก็ได้กลายเป็นตำนานให้เราเล่าขานกันจนถึงทุกวันนี้ ศึกประวัติศาสตร์นี้เกิดขึ้นในศึก Royal Rumble ในปี 2017 แมตช์นั้นกินเวลาไปกว่า 24 นาที และใน 24 นาทีนั้น ทั้งคู่ได้สู้กันในเวทีหมดเลย ไม่มีใครมาอู้มานอนข้างเวทีเลย สู้กันแบบแฟร์ๆ ไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรเลย ซึ่งหายากมากๆเลยนะครับในสมัยนี้ และก็ต้องขอชมฝีมือ AJ ด้วยทำให้ซีน่านั้นเอาความสามารถทั้งหมดมาใช้ในแมตช์นี้ได้ ใครว่าซีน่าปล้ำงั้นๆ ต้องมาดูแมตช์นี้เลยนะครับ เชื่อว่าหลายคนดูแล้ว แต่บางส่วนก็อาจจะยังไม่ได้ดู หรือหลายคนเพิ่งติดตามมวยปล้ำหรือติดตามนานแล้ว และอยากกลับมาดูอีกครั้ง ผมขอแนะนำแมตช์นี้เลยนะครับ ไปหาดูเอาเลย อ้าวพอหอมปากหอมคอนะครับ หากใครอยากดูแมตช์ดังกล่าว ผมจะทิ้งชื่อและแมตช์เอาไว้นะ ให้เพื่อนๆไปหาดูกันเอาเองนะครับ เพื่อนๆชอบแมตช์ไหนใน 5 อันดับนี้บ้าง หรือชอบนอกจาก 5 อันดับนี้ก็แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และถ้าอยากให้มีภาคต่อก็ลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ในช่วงนี้สถานการณ์ไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เนี่ยมาระบาดหนักมากๆ บ้านเราก็หนักขึ้นเรื่อยๆ ช่วงนี้หากไม่จำเป็นขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ อย่าออกไปไหนเลย เก็บตัวอยู่ในบ้านดีกว่านะ ดูมวยปล้ำสนุกๆอยู่บ้านดีกว่า เชื่อผมเถอะ เพื่อที่จะป้องกันตัวเองและคนอื่นๆ ให้ปลอดภัยจากไวรัสนี้นะครับ รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีๆเลยนะ ด้วยความเป็นห่วงจากสถานีมวยปล้ำสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย